โอเคครับผมก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว Morning Moon Village ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับลุงไม้คนเดิมนะครับผม ก็วันนี้จะมาพูดถึง อาชีพอาชีพหนึ่งนะครับผมที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ หนึ่งชั่วโมงตกประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับผม ก็จะเป็นอาชีพสกอล่านะครับผมก็คือการรับจ้างเดินป่านะครับผม ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องนี้นะครับผมผมขออนุญาตไปอัปเดตข่าวสารทาง Morning Moon Village สักครู่นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับทาง Morning Moon Village ได้มาแจ้งข่าวสารนะครับผมก็ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับได้ประกาศเกี่ยวกับระบบ การพัฒนาสองกระเป๋านะครับผมตัวนี้ทาง Morning Moon Village ก็ได้ออกมาเปลี่ยนแผนนะครับผมการพัฒนาระบบกระเป๋าสอง สองกระเป๋านะครับ เป็นการอัปเดตระบบเคมเคมไอเทมแทนนะครับผมตัวนี้ ก็เพื่อนๆลองเข้ามาอ่านกันได้นะครับผม เอ่อเนื่องจากทางทีมงานเขาได้ ลองลอง ลองระบบสองกระเป๋าดูแล้วนะครับผมทำให้ ผลลัพธ์ที่ออกมาได้ก็คือ มันจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับผมอาจจะต้องส่ง ไอเทม ไม่สะดวกนะครับอาจจะส่งไอเทมหลายรอบอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ได้มีการสรุปกันว่าให้ทำระบบเคมไอเทมแทนนะครับ ก็ สามารถเข้าป่าได้ครับผมแล้วก็สะสมสะสมไอเทมต่างๆไว้ในกระเป๋า ได้แล้วเราจะกดเคลมตอนไหนก็ได้นะครับผมก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับผมหนึ่งร้อยชิ้นนะอะไรอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ ลองเข้ามาอ่านกันได้นะครับ ก็เรื่องที่สองนะครับผมเป็นการแจกกล่องนะครับผมตัวนี้ ที่ทุกคนเปิดเอาของรางวัลนะครับให้ทุกคนเข้ามาดูได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้ากลับไปสู่ หมวดสกอล่าของเรานะครับผม เดี๋ยวผมหาก่อน ก็สำหรับ ใครที่รับจ้างนะครับผมตัวนี้นะหรือว่ากำลังจะจะจ้างนะครับผมก็ลองดูนะครับสำหรับสำหรับ คนที่เป็นสกอล่านะครับผมแนะนำให้ทำเป็นสองจอแบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งป่านะครับผมอีกตัวหนึ่งวิ่งอีกตัวหนึ่งออกนะครับอันนี้ก็ ไปเรื่อยครับตัวนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับผมสามสิบหินนะ ก็ นี่นะครับผมก็อันนี้ขออนุญาตด้วยนะครับพี่ๆทั้งสองคนเลยครับผมเขาโพสต์รับงานนะตัวนี้ รับงานวิ่งวิ่งป่านะครับผมยี่สิบห้าบาทสามสิบหินนะ มาดูกันว่ายี่สิบห้าบาทสามสิบหินว่าคุ้มไหมนะครับผมสำหรับผู้จ้างนะครับผม แต่สำหรับผู้ถูกจ้างผมว่ามันคุ้มนะครับไม่ว่าจะ ยี่สิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทนะครับผมเพราะว่ามันใช้เวลาวิ่ง วิ่งประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับผมและสามารถวิ่งได้จบ ทั้งทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับผมตัวนี้ สามารถวิ่งได้ทั้งสอง ไอ ดี นะครับผมตัวเนี้ยภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ก็รวมแล้วถ้า ไอ ดี ละ ยี่สิบ บาทก็ สอง ไอ ดี ก็ สี่สิบ บาทนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับผมว่าผู้จ้างและผู้ถูกจ้าง ผู้ถูกจ้างก็คุ้มครับผมแต่ผู้จ้างจะคุ้มไหมนะครับ อาจจะพูดวกวนมานิดหนึ่งนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ผมทำ rate ไว้แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็น ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ที่สองฝั่งขวานะครับ ก็จะมี จะมีอ่าผมผมลืมแนะนำไปเนาะผมจะเข้าฝั่งป่าดอกไม้นะครับผม จะเป็นป่าของนี้นะครับตัวนี้ เพราะว่ามันเร็ว เข้าเร็วออกเร็วครับตัวนี้ไม่ยุ่งยากครับ ไม่ต้องคำนวณอะไรมากนะครับผม ก็จะมี เรทราคานะครับผม แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับผมกล้วยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับรังผึ้งอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดสี่ นะตัวนี้นะครับผม ส่วนเมล็ดมะเขือกับกระหล่ำนะครับ ก็ประมาณ ที่จริงกระหล่ำจะแพงกว่านี้เนาะแต่ผมรวมๆมาเลยนะครับเพราะกระหล่ำมันก็ไม่ได้มากเนาะก็ ศูนย์จุดเจ็ด ไปนะครับผมส่วนแครอทก็ตอนนี้เห็น รับกันที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบสาม บาท ประมาณนั้นนะครับผม ก็ ไอ ดี แรกเลยแล้วกันนะครับ ก็ไปเริ่มต้นด้วย ตัวนี้ผมจะ เอ่อแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงนี่ผมจะรวมเลยนะครับ หกสิบสี่ นะครับผมตัวนี้ แล้วก็กล้วยนะครับผม สิบสาม นะครับ รังผึ้งนะครับ สิบสี่ เมล็ดกระหล่ำกับเมล็ดมะเขือนะครับผม หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตใส่ผิดนะครับ หนึ่งหกหนึ่ง แล้วก็แครอทนะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับตัวนี้ มาดูครับผมเดี๋ยวว่า ก็เอา หกสิบสี่ นะครับผมคูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ เท่ากับ ห้าบาท ห้าจุดหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ หนึ่งสาม คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วก็รังผึ้งนะครับผม รังผึ้ง หนึ่งสี่ คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตก เจ็ดบาท แล้วก็เมล็ดนะครับผม เอ้ย เมล็ดผมตัวนี้ ผิดนะครับ จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งหก หนึ่งคูณศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ตัวนี้ก็ตกสิบเอ็ดบาทจุดสองเจ็ดนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณสามสิบ ห้า นี้ก็เป็น สี่จุดเก้า บาท มารวมยอดนะครับผมตรง ไอ ดี แรกนะครับผม จุดหนึ่งนะครับผม บวก หนึ่งจุดสาม นะครับบวกเจ็ด บวก หนึ่งหนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ บวก สี่จุดเก้า ยี่สิบเก้าจุด ห้าเก้า นะครับตัวนี้ นี้ผมจะรวมยอดไว้ด้านหลังนะครับผม มาดู ไอ ดี ที่สองนะครับ สี่สิบเจ็ด ได้เจ็ด รังผึ้งได้ยี่สิบ เมล็ดได้สามสิบ หนึ่งร้อย ห้าสิบเก้า แล้วก็แครอทได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ผมมารวมนะครับผม ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี ที่สอง จุดเจ็ดบวก เจ็ดบวก เอา โอเคนะครับผมก็ อัตราจ้างนะครับผมถ้าเป็นประมาณสักยี่สิบบาทนะครับผมผู้จ้างก็ จะได้อยู่ประมาณสิบบาทนะครับผมตัวนี้ ก็ถือว่า คุ้มไหมก็ให้เพื่อนๆไปตัดสินใจเอาเองนะครับตัวนี้นะครับผมผมแต่ผมมองว่ามันก็ เอ่อคุ้มอยู่ครับผมถ้าเกิดว่าเรามีหลาย ไอ ดี นะแล้วเราไม่มีเวลาเล่นนะครับผมแล้วเราให้คนอื่นเล่นให้ เราก็จะได้กำไรสิบบาทนะครับผมส่วนผู้เล่นก็ได้ยี่สิบบาทนะครับตัวนี้ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่า ไม่มีประโยชน์ยังไงนะครับผมให้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมแต่ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ